ชมพู่ อารยาเปิดเบื้องหลังสุดลำบากกว่าจะยัดชุดเข้ารถได้ใช้เวลาหลายนาที สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับการไปเยือนคานครั้งที่ 76 ในรอบ 4 ปีของนางเอกสาวชมพู่ อารยา ในครั้งนี้เธอนั้นได้จัดเต็มทั้งชุดรวมไปถึงหน้าและผม ก็ดูดีไม่แพ้กันโดยในลุควันที่ 2 เนี่ย คุณแม่ชมนั้นเลือกหยิบเอาชุดเกาะอกกระโปรงยาวฟูฟ่องประดับคริสตัลสุดปัง มาสวมใส่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชาวเลบานอน และล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่ชมพู่เองนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยเบื้องหลังยัดชุดขึ้นรถ ก่อนที่จะเดินทางออกไปร่วมงานบอกได้เลยค่ะว่าใช้เวลานานหลายนาทีกว่าจะจับทั้งชุดเข้ารถไปแถมจะต้องมีผู้ช่วยอีก 2-3 คนช่วยกันเรียกได้ว่าอลังการสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ